Merry Christmas ครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เราก็จะมาดูการสแกนหุ้นของเรานะครับ ก่อนที่จะไปสแกนก็ไปดูที่ เอ็น วี ดี อาร์ นะครับ ก็ยังคงเป็นแนวโน้มเข้ามาอย่างทะลุทะลวงนะครับสำหรับ เอ็น วี ดี อาร์ จากต่างประเทศนั่นก็คือนักลงทุนต่างประเทศซื้อหุ้นไทยเข้ามานะครับตัวแรกก็เป็น จี พี เอส ซี นะครับจะเห็นว่าราคาขึ้นไปอย่างมากมายทีเดียวนะครับ volume ก็เข้ามาอย่างหนาแน่นนะครับสำหรับ จี พี เอส ซี เข้าใจว่าน่าจะมีข่าวดีนะครับมี story ที่ดีนะครับก็ราคาก็เลยพุ่งขึ้นไปอย่างสูงนะครับเราก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับว่าจะมีตัวไหนบ้างที่เข้าข่ายของเรานะก็จะเป็นน่าจะเป็น Book นะครับที่มีราคาน้อยที่สุดนะครับซึ่งจะเห็นว่าราคานั้นเข้าพุ่งขึ้นไปตาม volume นะครับซึ่งถ้าจะถ้าถ้าเราดูตรงนี้ครับก็คือเป็นแท่งเทียนลักษณะเปิดกระโดดขึ้นมาเป็นสีเขียวแล้วปิดในลักษณะของหนานั่นก็คือเหมือนกับทำน่าจะเป็น ceiling นะครับก็คือเป็นแท่งเทียนด้านบนนะอย่างนี้นะครับก็หมายว่าในวันถัดไปก็ในวันจันทร์หน้าก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปได้อีกนะครับสำหรับตัว Book นะครับที่มีราคาน้อยๆนะครับอันนี้เราก็ดูกันเรื่อยๆไปนะครับว่าจะดูตัวไหนที่เข้าตาเข้าตาเข้าตานะครับก็จะเป็น เอ็กซ์ พี จี นะครับ เอ็กซ์ พี จี นะครับตัวหุ้นตัวเล็กๆนะครับลักษณะอย่างนี้นะครับก็คือว่าที่เป็นตัวแท่งเทียนสีแดงนะครับเราก็ปิดโดยมีไส้เทียนอยู่ด้านล่างนั่นก็หมายความว่าในวันจันทร์หน้าก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับราคาจะมากกว่าเดิมจากวันนี้นะครับเนื่องจากว่ามี เอ็น วี ดี อาร์ ของนักลงทุนต่างประเทศเข้านะครับราคาก็จะมากกว่าเดิมนะครับถ้าเราดูอย่างนี้นะครับเนื่องจากว่าหนึ่งถ้ามีนักลงทุนต่างประเทศเข้าสองมีแท่งเทียนที่มีไส้เทียนอยู่ด้านล่างถึงแม้จะเป็นสีอะไรก็ตามยังมีโอกาสที่จะขึ้นต่อไปได้อีกนะครับอันนี้เราก็ตัดสินใจได้ง่ายๆโดยการดูแล้วก็วิเคราะห์ประมาณนี้นะครับกลับมาดูที่เซตของเรานะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนะครับราคาปิดอยู่ที่ลบ สี่จุดสองห้า นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ดจุดสองสอง นะครับเราเข้าไปดูนิดนึงนะครับว่าเซตนั้นมีโอกาสเป็นอย่างไรต่อในวันจันทร์หน้านะครับเราก็เข้าไปดูที่ indicator ก็ยังคงมีแนวโน้มยังอยู่ใน sideway up ขึ้นไปนะครับแม้ว่า volume ต่างๆนั้นก็จะบางเบานะครับซึ่งถ้าดูจากลักษณะของแท่งเทียนก็จะเห็นว่ามีทั้งไส้เทียนอยู่ด้านบนด้านล่างนะครับโดยมีราคาอยู่ตรงกลางนั่นก็หนาพอสมควรนิดหน่อยนะครับฉะนั้นในวันจันทร์หน้านะครับ sideway ของตัวเซตนี้จะมีราคาเปิด sideway up ขึ้นไปนะครับก็คือราคาจะมากกว่าตรงเดิมที่ปิดในวันนี้นะครับก็ รอตรวจช็อปตรวจเช็คในสัปดาห์หน้านะครับว่าจะเป็นดังนั้นหรือเปล่านะครับเนื่องจากว่า เซตนั้นมีแนวโน้มก็คือว่าเป็นแนวโน้ม sideway up นะครับเพราะว่าอยู่เหนือเส้น parabolic แล้วก็อยู่เหนือเส้นสองร้อยวันนะครับและแถมก็ยังอยู่ด้านบนของ Bollinger Band นะครับราคาก็เซตยังมีโอกาสที่จะไป หนึ่งพั พันเจ็ดร้อยยี่สิบ ได้นะครับ ถ้าดูจากตรงประมาณนี้นะครับ ก็จะไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ได้แน่นอนนะครับเพราะนั้นก็แนวโน้มต่างๆ ก็ยังคงดูดีนะครับสำหรับเซตแม้ว่าวันศุกร์ที่ผ่านมาจะมีการเทขายกันนะครับ โดย volume นั้นจะเป็น volume ในส่วนของการเทขายนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวโน้มของเซตนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเข้าการสแกนของเรานะครับ โดยสแกนเนี่ยก็ไปที่ สแกนนะครับ Stock Scan นะครับ ก็ออกมาก็จะเป็นจะได้อยู่ประมาณ สี่ สี่ ตัวนะครับ ซึ่งเก็งกำไรไว้ในวันจันทร์หน้าที่ถึงนี้นะครับ ก็จะมีตัว PPPM นะครับ ก็ดูว่าเขามีแนวโน้มอย่างไรก่อนเลยนะครับ เข้าไปดูที่ news นะครับ ดู story ของเขาหน่อยนะครับ ก็มีการเพิ่มทุนของ P เพิ่มเริ่มซื้อวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะครับ ก็มีการเพิ่มทุนเข้าไปนะครับ โดยลักษณะทั่วไปก็ยังคงไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีลักษณะการปฏิบัติงานการ ทำงานทั่วไปนะครับ ก็มีการเพิ่มทุนนะครับ คือข่าวล่าสุดนะครับ เพราะฉะนั้นราคาต้องมีการพุ่งขึ้นไปแน่นอน ดูที่ buy volume นะครับ ก็อยู่เหนือกว่าครึ่งนะครับ ก็คืออยู่ที่ ห้าสิบหกจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ โดย sell นั้นแค่ สามสิบเจ็ดจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าแล้วก็ดูที่ bid offer ก็จะเห็นว่ายังคงมีการตั้งกั้นไว้ที่ ศูนย์จุดแปดสาม นะครับ ที่ สอง ล้านกว่า volume นะครับ แล้วก็มีตั้งรองรับไว้ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า นะครับ ตัวนี้ก็ราคาก็จะอยู่ระหว่าง ศูนย์จุดแปดหนึ่ง ศูนย์จุดแปด หรือระหว่าง ศูนย์จุดแปดสอง ศูนย์จุดแปดหนึ่ง นะครับ ก็ตัวนี้ก็บวกวันวันนี้ก็บวกขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ คือวันนี้วันเป็นวันเสาร์นะครับ ก็บวกขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์สี่ ก็มีโอกาสมีอนาคตนะครับ เราก็เข้าไปดูที่ ตัวแท่งเทียนนะครับ ก็จะเห็นว่าถ้าแท่งเทียนแบบนี้ก็คือมีไส้เทียนอยู่ด้านล่างนะครับ ลักษณะคล้ายๆโดจิเป็นค้อนตัวใหญ่นะครับ ก็มีโอกาสที่จะทะลุขึ้นไปในวันจันทร์นะก็จะมีโอกาสทะลุขึ้นไปถึง parabolic โดยลักษณะตอนนี้ก็คือว่าถ้าเราดูจากนี้ก็จะเห็นว่ามีการบีบตัวเข้ามาของตัว Bollinger Band นะครับแล้วก็มีราคานั้นใกล้ๆอยู่ตรงกลางนะครับเมื่อ Bollinger Band บีบตัวเข้ามานะครับก็จะมีการ ลั่นออกไปก็คือมีการแผ่กระจายออกไปนะครับ ก็จะอาจจะมีโอกาสไปที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า นะครับตัวนี้นะครับสำหรับตัว PPPM นะครับถ้ามีโอกาสถ้าเด้งขึ้นไปถึง หนึ่งจุดศูนย์ห้า ก็จะ sideway ออกด้านข้างนะครับหรือถ้ายังไม่ถึงก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับถ้าดูจาก volume ของนักทุนต่างประเทศก็เข้ามานะครับสองวันติดนะครับทุนไทยก็เข้าเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงอยู่เหนือ Signal นะครับแล้วก็มี อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ ห้าสิบเก้า นะครับก็ถือว่ายังคงเป็นแนวโน้ม sideway up นะครับแล้วก็ทิศทางของราคานั้นแน่นอนว่าวันจันทร์เปิดมาต้องราคามากกว่าตัวราคาเดิมนะครับตอนนี้ก็คือราคาปิดก็อยู่ที่ประมาณสัก ศูนย์จุดเจ็ดเก้า นะครับอ่า ศูนย์จุดแปดหนึ่ง นะครับเมื่อสักครู่ก็คือ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง อยู่ด้านบนนะครับก็น่าจะเปิดมากกว่าเดิมนะครับราคาก็จะค่อยๆ sideway up ขึ้นไปนะครับตามสไตล์ของหุ้นที่เราสแกนออกมานะครับส่วนตัวถัดมานะครับก็มาดูตัวที่ จี เอ GJS นะครับ GJS นะครับลักษณะก็ยังคงอยู่ในทำนองขาขึ้น Sideway up นะครับสำหรับ GJS นะครับ ก็เป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ดีทีเดียวนะครับ แล้วก็ดูลักษณะของ buy volume นะครับ ก็ยังคงหนาแน่นอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดแปดหนึ่ง นะครับ ก็ถือว่ายังคงมีแต่ยังคงไม่ไม่มากพอนะครับอ่าแล้วก็ดูที่ Bid Offer ก็จะเห็นว่ามีแนวรับนะครับแนวแนวรับอย่างมากมายอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เก้า นะครับ ซึ่งตัว GJS ในวันที่ผ่านมาก็บวกไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับ ก็ราคาก็ต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับ volume อยู่แค่ สอง ล้านนะครับ มีแนวต้านอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง นะครับ ก็หมายความว่าตัวนี้มีโอกาสที่จะสวิงขึ้นไป ศูนย์จุดห้าสี่ หรือเลยไปมากกว่านั้นนะครับ เนื่องจากว่าอาจจะเห็นว่าแรงแรงรอซื้อนั้นราคาหนาแน่นกว่าแรงเทขายนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนตัวนี้ต้องมีข่าวดีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็เราก็ไปดูที่ตรงอย่างนี้ก็มีการเปิดโอกาสให้ผู้ถือหุ้นลงวาระการประชุมต่างๆนะครับ ก็คือสิ้นปีนะครับ ก็ยังคงไม่มีอะไรนะครับ ถ้ามาดูที่ สาม เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป สามสิบห้าจุดหนึ่ง หนึ่ง เดือนก็บวกไปแปดนะครับ หนึ่งอาทิตย์ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็เป็นธุรกิจเกี่ยวกับเพกแผ่นเหล็กรีดร้อนนะครับ ก็น่าจะมีโอกาสทำราคาหรือทำกำไรขึ้นมาได้อีกนะครับ ก็ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ มาเมื่อปิดปิดตัวปิดล่าสุดก็คือตัวแท่งเทียนล่าสุดก็คือเป็นเขียว แล้วก็มีไส้เทียนอยู่ด้านล่างเนี่ยก็หมายความว่าในวันจันทร์ที่จะจะถึงนี้ครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ก็จะมีโอกาสราคาเด้งขึ้นมากกว่านี้นะครับ และแถมเขายังอยู่ที่ส่วนด้านบนของ Bollinger Band นะครับ ราคาก็มีโอกาสที่จะไปที่ประมาณสัก ศูนย์จุดห้าแปด นะครับ ตอนนี้ก็ราคาก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้าห้าศูนย์ห้าหนึ่ง นะครับ ราคาก็อยู่ประมาณนี้นะครับ โดยที่มีนักลงทุนต่างประเทศเข้านิดหน่อยนะครับ มีนักลงทุนชาวไทยเข้า แล้วก็มี อาร์ เอส ไอ ที่ ห้าสิบแปด นะครับ แล้วก็มี เอ็ม เอ ซี ดี อยู่เหนือ Signal นี่คือเป็นหุ้นที่มีโอกาสที่จะราคาพุ่งขึ้นไปอีกนะครับ ก็ดูนะครับว่าแบบนี้นะครับก็เป็นแนวโน้มให้บอกว่าในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ราคาจะต้องมากกว่าวันนี้นะครับ นี้เราก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับว่าจะขึ้นไปที่ ศูนย์จุดห้าสองห้าสาม ได้หรือเปล่านะครับ รับตัว J J GJS นะครับ ส่วนตัวถัดมาก็จะเป็นตัว EVER นะครับ EVER นี้ก็ทำนองเดียวกันนะครับ ก็ถ้าดู buy volume ก็จะเห็นว่าหนาแน่นทีเดียวนะครับ มา หกสิบเอ็ดจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเซลล์ก็อยู่ที่ สามสิบห้าจุดหนึ่งสี่ นะครับ ตัวนี้ก็ยังคงพุ่งขึ้นไปนะครับ ไปที่ดูที่ Bid Offer ก็เห็นว่าฝั่ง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  Offer เนี่ยยังคงหนาแน่นมากกว่านะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าเขาบวกขึ้นมาถึง ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับ Offer นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สาม บวกขึ้นไป สาม ศูนย์จุดสาม จุดนี้ก็ถือว่ามากมายทีเดียวนะครับ ในเนื่องจากว่ามีอ่ามี volume หนาแน่นขนาดนี้นะครับ ยังคงสามารถวิ่งขึ้นมาถึง ศูนย์จุดสาม จุดได้นะครับ นั้นต้องมีอะไรดีสักอย่างนะครับ เราก็ต้องเข้าไปดูที่ข่าวก็มีการประชุมอะไรพวกนี้นะครับ ก็มีโอกาสมีบ้านเดี่ยวมีอะไรแจกจ่ายกันนะครับ แล้วก็ไปดูที่ไฮไลท์ก็จะเห็นว่า สาม เดือนที่ผ่านมาบวกไป สิบเก้า หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป สิบหก นะครับ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาลบไป สอง จุดสองเจ็ด นะครับนั่นก็หมายความว่าเมื่อลบก็ต้องมีการโยนราคาขึ้นมานะครับเป็นการรอรับนะครับเป็นการกดราคาลงมาเพื่อรับนะครับนี่ก็ถ้าดูจากตรงนี้ก็เห็นว่ามี parabolic หรือว่ายังอยู่เหนือ parabolic นะครับแล้วก็มี Bollinger Band นั้นบีบแคบเข้ามาก่อนที่จะค่อยๆพุ่งตัวขึ้นไปนะครับเมื่อถึง New High ก็มีการย่อตัวลงมานะครับแล้วก็ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเขา sideway ลงมาแล้วเป็นสีแดงตลอดตลอดตลอดนี่ก็หมายความว่ามีการคือพอถึงจุดก็คือขายทิ้งหมดแล้วนะครับแต่อันนี้ก็คือว่ามีแท่งเทียนกระโดดเข้ามารับเพราะว่ามีมีนักลงทุนต่างประเทศนั้นเข้ารับนะครับแล้วมีนักลงทุนชาวไทยก็เข้ารับเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นราคาก็เลยมีการดีดกลับกระเทือนขึ้นมาเหนือตัวพาพารา parabolic นะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูแนวนี้นะครับก็ในวันจันทร์หน้าก็จะเป็นได้สองทางคือถ้าเปิดกระโดดขึ้นก็จะมีโอกาสราคามากกว่าเดิมนะครับแต่ถ้าว่ายัง ราคาก็น่าจะ sideway ไปทางทางด้านข้างนะครับถ้าเกิดในวันจันทร์ที่ที่จะถึงนี้นะครับเนื่องจากว่ามีไส้เทียนอยู่ด้านบนหลังจากที่มีไส้เทียนอยู่ด้านบนเราก็ประมาณแนวโน้มได้ว่าอาจจะราคาขึ้นไปไม่ถึง ไม่เกิน ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับฉะนั้นในวันจันทร์ก็อาจจะราคาอยู่ที่ ศูนย์ สูงสุดก็น่าจะอยู่ ศูนย์จุดสี่หกสี่ห้า นะครับแล้วก็รอรับอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สาม นะครับแต่ตัวนี้ก็คือจะมีอนาคตราคาน่าจะไปที่ ศูนย์จุดสี่ ราคาก็คืออยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ห้า ได้นะครับตอนนี้ก็คือถ้าเก็งกำไรตอนนี้ก็คงจะไม่ได้มากอะไรนะครับเนื่องจากว่าราคาเขายังคง sideway ไปด้านข้างราคาฐานที่เขาเคยขึ้นไปถึงก็คือ ศูนย์จุดสี่สี่ นะครับอย่างมากสุดก็น่าจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สี่ นะครับสำหรับตัว EVER นะครับคิดว่าน่าจะยังคงเก็งกำไรไม่ได้มากอะไรนะครับสำหรับตัว EVER นะครับก็แล้วแต่ท่านนักลงทุนจะพิจารณาดูนะครับหลังจากฟังผู้บรรยายได้บรรยายไปประมาณนี้นะครับพิจารณาดูนะครับตัวนี้ก็ถือว่าถ้าเป็นแนวโน้มก็ยังคงมีโอกาสนะครับแต่จะมีมากมายเท่าไหร่นั้นก็ต้องอาอาศัยจังหวะระยะเวลานะครับแล้วก็ ประเด็นคือมีนักทุนต่างประเทศเข้านะครับนั่นก็หมายความว่านักทุนต่างประเทศก็มีต้นทุนประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขามีต้นทุนประมาณนี้น่าจะมีโอกาสที่จะทำกำไรเด้งขึ้นไปได้อีกอันนี้ก็เป็นการย่อตัวแล้วก็ยังอยู่โซนด้านบนนะครับลักษณะของโซนด้านบนเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือว่าราคาอยู่ด้านบนก็มีโอกาสสองอย่างคือ sideway ออกด้านข้างหรือขึ้นไปต่ออีกได้อีกนะครับตัวถัดมานะครับตัว TSI นะครับ TSI นั้นครับก็ดูจากแนวโน้มก็เป็น sideway up ขึ้นไปนะครับแต่ประเด็นก็คือว่าถ้าเราดูจริงๆเราต้องดูจาก volume นะครับว่ามีความต้องการของตลาดอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าสูงทีเดียวนะครับแล้วก็ดูที่ Bid กับ Offer ก็จะเห็นว่าแน่นอนมีแนวรอรับอยู่มากกว่าฝั่งคือราคารอรับอยู่ที่ สาม สาม ล้านตรง volume นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดสามหก นะครับส่วนราคา ที่จะปล่อยของก็อยู่ที่ประมาณสัก ศูนย์จุดสามเจ็ด นะครับฉะนั้นแน่นอนว่าราคาก็ต้องกลับมาที่ ศูนย์จุดสามเจ็ด นะครับ ตอนนี้ก็บวกอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ ก็คือขึ้นมา สอง สองล็อกนะครับ สอง จุดนะครับ ศูนย์จุดสอง จุดนะครับตัวนี้เราจะตัดสินใจยังไงนะครับ ก็เพราะว่าตอนนี้เข้าใจว่าราคานั้นก็อยู่ในแนวแนว sideway ไปด้านข้างนะครับ เราก็ดู story ก็ทั่วไปก็จะเห็นว่ายังคงเป็นลักษณะของการขาดทุนกำไรนะครับในการบริหารงานที่ผ่านมานะครับในยุคของโควิดนะครับสำหรับตัวนี้ก็ยังคงขาดทุนกำไรนะครับถ้าไปดูไฮไลท์นะครับก็จะเห็นว่าสามเดือนที่ผ่านมานั้นก็ล่อแร่นะครับเนื่องจากเป็นประกันภัยนะครับอัคคีภัยนะครับตัวนี้ก็เป็นเป็นภัยเกี่ยวกับเกี่ยวกับป้องป้องกันภัยนะครับอัคคีภัยพวกนี้นะครับทางด้านรถยนต์นะครับก็ถือว่าช่วงนี้ก็มีการเกิดอุบัติเหตุมากมายนะครับเกี่ยวกับไฟด้วยนะครับเห็นรถโดนไฟไหม้นะครับอยู่ดีก็เกิดไฟไหม้ขึ้นมาในรถยนต์ก็มากมายนะครับก็ประเด็นก็คือว่าเราก็ไปดูที่ indicator จากกราฟของเรานะครับก็ถ้าตรงนี้ก็จะเห็นว่าลักษณะไส้เทียนอยู่ด้านบนนั่นก็หมายความว่าในวันจันทร์ก็จะมีโอกาสที่ราคาก็จะตกลงมานะครับจาก ศูนย์จุดสามเจ็ด นะครับราคาก็น่าจะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสามเจ็ด ศูนย์จุดสามหก นะครับหรือ ศูนย์จุดสามห้า นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะฮะเพื่อให้เข้ารับนะครับโดยที่ตัวนี้นั้นมีโอกาสที่จะไปที่ ศูนย์จุดสี่สี่ นะครับแต่ถ้าถ้าเราเข้าแล้วต้นทุนเราอยู่ที่ ศูนย์จุดสามหก ศูนย์จุดสามห้า นะครับ ศูนย์จุดสามสี่ ก็ถือว่าจังหวะเข้าจังหวะที่ต่ำนะครับเพราะว่าราคาจะขึ้นไปที่ ศูนย์จุดสี่สี่ นะครับถ้าดูจากแนวโน้มนะครับก็ถ้าดูจาก indicator ก็จะเห็นว่าอยู่ที่ ห้าสิบแปด นะครับสำหรับ ไอ เอส ไอ นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี อยู่เหนือ Signal นะครับแล้วก็มี volume เข้าทั้งภายในแล้วก็ของต่างประเทศนะครับซึ่งอันนี้ก็บ่งบอกว่าเป็นแนวโน้มที่อนาคตที่ Sideway up นะครับที่ประเด็นสำคัญก็คือดูที่การบีบตัวเข้ามาของ Bollinger Band นะครับเมื่อ Bollinger Band บีบตัวเข้ามาย่อมมีโอกาสที่กระจายตัวขึ้นไปนะครับจะกระจายตัวขึ้นไปได้หรือจะกระจายตัวลงข้างล่างนะครับก็ต้องดูว่าราคานั้นอยู่ในฝั่งบนหรือฝั่งล่างของตัว Bollinger Band นะครับอันนี้ให้เห็นว่าราคานั้นอยู่ด้านฝั่งบนนะครับฝั่งบนของ Bollinger Band นะครับเพราะฉะนั้นราคาก็จะต้อง sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแม้ว่าตัวนี้บอกว่ามีโอกาสที่ราคาจะลงนะครับเพราะว่ามีไส้เทียนอยู่ด้านบนแต่ก็ยังคงไม่แน่นอนนะเพราะว่าอยู่ที่ volume ของ volume ความต้องการของตัว TSI ราคาก็จะ sideway ขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งมีจังหวะแตะที่ ศูนย์จุดสี่สี่ ก็จะอาจจะมีการ sideway ลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเป้าที่เราจะทำกำไรก็คือจุดมุ่งหมายที่เราให้ไว้ก็คือจะ ศูนย์จุดสี่สี่ นะครับถ้าถึง ศูนย์จุดสี่สี่ ถ้าต้องการกำไรก็ short short เสร็จแล้วก็หรือจะตั้ง cut loss ไว้ตรงประมาณ ศูนย์จุดสี่สี่ ก็ได้นะครับก็ถือว่า cut loss เอากำไรส่วนราคาจะพุ่งขึ้นไปเกินนั้นก็ถือว่าเป็นของแถมนะครับประเด็นก็คือว่า ศูนย์จุดสี่สี่ จะเป็นจุดแรกที่ตัว TSI นี้ วิ่งขึ้นไปนะครับ ราคาก็จะ side อยู่ sideway อยู่ประมาณ ศูนย์จุดสี่สี่ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว TSI นะครับ โดยทั้งหมดทั้งมวลนี้คือถ้าเราสแกนออกมาแล้วเราก็เลือกหุ้นสแกนดูดีๆ แล้วก็วางแผนนะครับ ก็เข้าทำแล้วก็คิดว่าจะได้กำไรแต่ละจุดแต่ละจุดยังไง แล้วก็ค่อยรวมกันในแต่ในทั้งทั้งเดือนนะครับ ก็จะเป็นกำไรทั้งหมดที่เราจะได้มานะครับก็ค่อยสะสมขึ้นไปจากอันนี้ก็คือจะประมาณจากหลักร้อยนะครับ จนเป็นเป็นพันไปเป็นหมื่นไปเป็นแสน แล้วค่อยเล่นหุ้นขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะสำหรับท่านนักลงทุนมือใหม่นะครับ กรุณาแชร์คลิปนี้แล้วก็ subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามไว้แล้วพบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ